ครับผมเรามาติดตามการแข่งขันกันต่อนะครึ่งหลังครับ ระหว่างช่างแก้ว อะคาเดมี่ชุด บี พบกับ หนองเล็งทราย FC นะรุ่น สิบเอ็ด ปีครับฟุตบอลช่างแก้วอะคาเดมี่สองพันยี่สิบสี่นะ โรงเรียนสันช้างใต้ดอยงามอู้หูยอำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับ ครึ่งหลังนะฮะนี่ฮะมี นักกีฬาลงไปเปลี่ยนตัวสามคนนะฮะก็มี น้องสเปนนะฮะ สเปน น้องนาย แล้วก็น้องนิวครับสามคนครับลง
ยิงยิง
อืม ตอนนี้สกอร์นำอยู่สองหนึ่งครับหนองเล็งทรายนำอยู่
นายไปโดดงั้นน่ะ
อุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วอ่ะ อุ้ย
ได้แล้วได้ไอ้ เดี๋ยว
ทามขอโทษเพื่อนด้วย
เราได้อะเราได้อะ นายไอ้
ไปแล้วครับยิง
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
เอ้ยนิดเดียว เอาไหมเอาไหมเอาไหมดีแล้วดีแล้ว ดีแล้ว เราได้เตะมุมขึ้นไปหน่อย
ขึ้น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  นายนายขึ้นไปนิดนึง
ครับได้เตะมุมมาดูบาสก่อนเราสูงสุดนะใช้ประโยชน์หน่อย
นายไปโดดนะ บอล บอลนั่นโดด
คู่ที่เก้านะครับ รุ่นอายุไม่เกินเก้าปี สนามที่หนึ่งสันกลางอะคาเดมี่กับ เอส พี เอ็ม Academy นะครับ สนามที่
นายขึ้นมาดิมาตั้งกลางกลางนั่น
ช้างแก้วอะคาเดมี่พบกับสอบลมซ็อกเกอร์สกูลนะครับ
ปุ้ง ปุ้งโอ้โห สกอร์ยังสองหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็ ลุ้นให้กำลังใจชนะได้สามแต้มเสมอได้หนึ่งนะฮะ เข้าข้อไหม อย่าให้ทะลุเอ้ย อือหือ
นายเอาหน่อยนาย
เดี๋ยวแมตช์ต่อไปเราเป็นผู้รักษาประตูนะ ไปทางไหน <laughs> ทางไหนสเปน สเปนทางไหน เอาละ ยังไม่ผ่านคุกคิกครับ บอลเล่นปนเปียนนี่น่ากลัวครับ ไปแล้วสเปน ยังโดนครับ สนามบุกอยู่นะตอนนี้หนองเล็งทรายเฮาครับอืมเอาแล้วครับ อุ้ยอุ้ย
ตัวใหญ่กว่า
มาเลยมาเลย โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
เอาครับ
นายทุ่มนายทุ่ม
มาทีมเดียวกันสุดคนไหมกัน
นายขึ้นหน้าหน่อยดิ
พอพอพอ
โอ้ยโดนจนได้ครับ สองเต่าแล้วครับ สองสองเอ้ยมาดูครับ
นายเอาหน่อย นายนาย
ไปไป
อืม โอ้โหแมตช์แรกเสมอสองสองฮุดวิดครับรุ่นโอเคครับถือว่ายังโอเคอยู่นะ ดีแล้วดีแล้วเยี่ยมมาก